สายไฟที่ติดรถมาตัวนี้มันคือสายไฟอะไร การใช้งานเป็นแบบไหน ข้อดี และประโยชน์ของมันมีอะไรบ้างนะครับ สวัสดีครับพบกับผมเซลน้อยอีซูซุคิงยนต์นางรองนะครับ วันนี้เซลน้อยมีสาระดีๆมานำเสนอกันนะครับสำหรับรถบรรทุกอีซูซุของเรานะครับบางท่านอาจสงสัยนะครับว่า สายไฟที่ติดรถมาตัวนี้มันคือสายไฟอะไร การใช้งานเป็นแบบไหน ข้อดี และประโยชน์ของมันมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเซลน้อยจะมาแนะนำให้ฟังนะครับผม สำหรับชุดสายไฟตัวนี้นะครับผม
Okay.
เป็นสายไฟที่ติดรถมานะครับผมที่ใช้สำหรับต่อขั้วไฟหรี่หรือไฟหลังคารถนะครับผม อีซูซุจะมีสายไฟตัวนี้มาให้นะครับมีตั้งแต่รุ่น FRR 190 แรงม้าขึ้นไปยันถึง 10 ล้อเลยนะครับแล้วทีนี้ตัวสายไฟตัวนี้ประโยชน์ของมันก็คือว่าเวลาเราจะต่อไฟหลังคานะครับเราไม่ต้องไปตัดต่อสายไฟของรถบรรทุกอีซูซุนะครับเพราะว่าอีซูซุมีขั้วตัวแจ็คเสียบสำหรับต่อสายไฟหลังคามาให้แล้วนะครับผมทีนี้การต่อและการติดตั้งเป็นยังไงเดี๋ยวเซลล์น้อยพาไปดูเลยนะครับเชิญนะครับ ครับเรามาดูตำแหน่งที่เก็บสายไฟกันนะครับ สายไฟที่ติดมากับตัวรถนะครับจะถูกเก็บอยู่ใน เก๊ะด้านข้างฝั่งคนนั่งนะครับผมเราก็จะเห็นสายไฟตัวนี้ติดรถมานะครับผมสำหรับการติดตั้งนะครับเดี๋ยวเซลล์น้อยจะแนะนำการติดตั้งให้นะครับผม อันดับแรกนะครับผม เราก็มาเปิดแผงฟิวส์ตัวนี้นะครับผมอันนี้จะเป็นแผงควบคุมฟิวส์ของตัวรถนะครับเปิดออกมาครับผม ก็จะเห็นฟิวส์เรียงรายกันต่างๆเลยนะครับแต่ว่าตำแหน่งที่ต่อนะครับผมมันจะมีแจ็คแยกออกมาให้นะครับซึ่ง เห็นไหมครับ มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ ฝั่งทางด้านขวาของขวาสุดของแผงฟิวส์นะครับผม เดี๋ยวนะครับ เนี่ยตำแหน่งนี้นะครับผม นี่กล้องผมโฟกัส ให้ดูชัดๆนะครับผม ตำแหน่งนั้นนะครับเห็นไหมครับมันจะมีแจ็ค สีขาวสายไฟสีดำแล้วก็มี ผ้าเทปกาวสีเขียวพันไว้อยู่นะครับผม ตำแหน่งที่อยู่จะอยู่ตรงนู้นนะครับ ตรงนั้นนะครับเราก็แค่เพียง ดึง สายไฟตัวนี้ออกมานะครับ ดึงออกมาเสร็จปุ๊บแล้วมันจะพอเราดึงสายไฟเสร็จปุ๊บมันก็จะมี ขั้วแจ็คตัวนี้นะครับผมที่เอาไว้ต่อกับชุดสายไฟนะครับ ผมให้ดูนะครับ เนี่ยครับ ตัวนี้นะครับผม มันก็จะมีแจ็คสีขาวที่อยู่ในถุงนี้นะครับ เราก็จะนำมาเสียบต่อกันกับตำแหน่งนี้นะครับ แล้วเราก็จะเดินไฟนะครับ เดินไฟสายไฟนะครับ ใต้คม ของเบาะรถนะครับ แล้วก็มันจะออกไปทางด้านหลังหัวเก๋งนะครับผม เดี๋ยวเซลล์น้อยจะให้ดูตำแหน่งหลังหัวเก๋งนะครับ มันจะมีที่แฝงฟิวออกด้วยนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าสายไฟที่ต่อแล้วนะครับ มันจะออกมาด้านหลังหัวเก๋งนะครับผม อันนี้ผมยกหัวเก๋งรถของลูกค้าแล้วนะครับ สำหรับตำแหน่งนี้นะครับตำแหน่งนี้ก็คือว่าสายไฟที่เดินผ่านภายในหัวเก๋งนะครับ มันจะออกมาตรงจุดดำๆนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ของอีซูซุจะมีจุกกันน้ำนะครับให้นะครับผมจุกดำนี้
Okay.
พอเราต่อสายไฟเสร็จปุ๊บเราก็เดินขึ้นบนหัวเก๋งได้เลยนะครับผม แบบนี้ครับ แล้วเราก็จะได้ชุดสายไฟหรี่ของตัวรถนะครับผม หรือว่าไฟหลังคานะครับ นี่ครับเราก็ติดตั้งไฟหลังคาให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็น สาระดีๆนะครับ ที่เสี่ยวน้อยนำมาฝากนะครับหวังว่าทุกท่านจะได้ประโยชน์จากการรับชมคลิปนี้นะครับ แล้วก็ฝากไปยังอู่ต่อตัวถังทุกอู่นะครับ หากได้รับชมคลิปของเซลล์น้อยแล้วนะครับ ก็สามารถนำไปปฏิบัติตามได้นะครับผมเพราะว่าอีซูซุของเรา มีชุดสายไฟมาให้นะครับ ข้อดีของการมีชุดสายไฟมาให้ก็คือว่าเราจะไม่ต้องตัดต่อสายไฟของลูกค้านะครับผม แต่เพราะว่ารถของลูกค้ามีการรับประกัน 5 ปีไม่จำกัดระยะทางนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมกันนะครับ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ